ต่อ
เรากลายเป็นแบบนี้ไปพ่อทั้งห้า
ต่อค่ะ
วิจิตรการ
เมื่อกี้มันเวลาหมดเนาะ
แต่เสียงนั้นมัน
เมื่อก่อนรอง
เฮ้ย
นั่นไง
ที่วัดบุญ
ฉันรู้แล้วว่าคือใคร
นี่ไง
Welcome
แอบแอบ
รองอะไรวะ
Welcome you Megan Isabel.
นี่สุรศักดิ์ว่าสุรศักดิ์
สุรศักดิ์สวัสดีสุรศักดิ์
พันลบ
เราช่างสุรศักดิ์กับพันลบก่อนเราตามรอยเท้า
รู้สึกว่ารอยเท้ามันจะมาตรงนี้นะ เฮ้ย มีรูปวาดด้วย เขาเขียนว่า Daddy เป็นปีศาจเลยอะพ่อเขาเนี่ยเป็นปีศาจร้าย อาจจะเป็นเพราะว่าพ่อเขาสร้างแบบนี้ขึ้นมาหรือเปล่า เด็กมันก็เลยแค้นอะ
ปัญหาพิเศษ
มีรอยเท้าเต็มไปหมดเลย
ยังจ้างเลยอะ
ฉันว่านะเลือดมันหมดตัวแล้วแหละรอยเท้าเลือดเยอะขนาดเนี้ยมาไกลเชีย
เขาอาจจะเหยียบนูเทลล่ามาก็ได้
นูเทลล่าเลยสีแดง
มัน
เป็นกระจกใช่ไหมเนี่ย
โอ้
เออจริงด้วย
เป็นกระจกที่สามารถมองคนป่าได้
เออนั่นคนหรือเปล่าอะตรงไกลๆตรงนั้นน่ะ
ไหน
ไม่น่ามีมั้งพี่
ใช่มั้งจะมีใครอยู่ตรงนี้
ไม่น่ามีมั้งพี่กีด
โอ้นั่นใครนะฮัลโหล
เฮ้ย
หน้าตาเหมือนเมแกน
เออ
พี่ๆมาทำอะไรกันเหรอคะ แหม ดูตรงนู้นสิ อะไรอ่ะเขาให้เรามองอะไรเหรอ นี่เธอต้องการจะบอกอะไรกับเราอ่ะ เออคือว่า หนู
พี่ดาบอกเปิด
เฮ้ยแม่แกนอย่าขอร้องว้ายลิ้นจุกปาก อุ้ย โอ้โหว่าแล้ว อีไก่เอกเอกเอก
ตัวใหญ่นั่นเลย
ไม่ใช่
หาที่หลบก่อน
หาที่หลบหาที่หลบทุกคนไปจ้าไปไปสิจะรออะไรนะกลัว ไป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 ทุกคนไปไปพี่แป้งออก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 ยิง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 ไปเลย พี่มันกระโดดเหมือนกบโอ้โหไปเยอะ
ทุกคนใครมีระเบิดใส่ระเบิดก่อน
ทุกคน
ใช้ของใหญ่
เอามึงไปอยู่ที่ไหนได้พูดไปเลย
เอ้า
ไม่ใช่เจ้า
ฉันจะหยิบระเบิดฉันหยิบไม้
เพราะชีวิตมันเป็นชีวิต
เอาล่ะเบแกน
ขอโทษนะ ขอโทษจริง
ถึง
มันหนีไปไหนแล้วล่ะ
นี่แน่
เอ้าโดนใครอ่ะ
ผมเนี่ยแหละโดน
เผามันเผามันทุกคน ตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะอ่อนแรงแล้ว นี่แน่
ๆ มันลองหลอก
เบแกนปล่อยลูกชายฉันก็ดี
เออ
เฮ้ยมันเซมันเซมันเซ
ๆเซโรงงานเซโรงงาน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้เครื่องนั้นไอ้เครื่องนั้น นี่ฉันจะระเบิดไปพร้อมๆกับ
เอาระเบิดมา
เนี่ยโดนสองต่อไปเลยระเบิดเออ
มันยังไม่ตาย
ตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
ยังยังยัง
มันหลอกพี่แป้ง
ฉันเหลือมอลโต้
เกิดอยู่นี่เรียนอยู่นี่เนาะ
ฉันลืมจุดไฟ
เออ
นี่
มันล้ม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 
มันตายยังอ่ะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วตายแล้วฟันซ้ำซ้ำซ้ำโอ้ย
โอ้นี่ไงมันหลอก
มันหลอก
นี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
เราได้ร่างมีแกนแล้ว
เราทำสำเร็จเมแกนได้เมแกนกลับขึ้นมาแล้วตอนนี้ดูเหมือนว่าเธอยังหายใจโรยรินอยู่แต่ว่าเธอกลายเป็นปีศาจไปแล้วเราจะปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกไม่ได้เราจะเอาเธอไปบูชายันเพื่อชุบชีวิตทิมมี่ขึ้นมา
ไป ไป
พี่โมด่วนเลยด่วนเลย
ยิงไปอยู่มันหนัก
เมแกนตัวแค่นี้บอกว่าหนัก
เอา ไป
อยากก็เครื่องอยากก็เครื่องอยากก็เครื่อง
อย่าใส่เข้าไป
เดี๋ยวไปเลยเอาไป
เมแกน
บ๊ายบายนะ
ขอโทษทีนะแต่ว่าทิมมี่ลูกชายฉันต้องรอดเอ้ย มันต้องการที่ยังมีชีวิตอยู่อะทิมมี่ลูกพ่อเราทำอะไรไม่ได้เราต้องหาวิธีอื่น
ตรงเมแกนตรงเมแกนมีการ์ด
มีการ์ดด้วย
มันมีการ์ดอยู่อะ มีการ์ด
คีย์การ์ดซาฮารา
แบบ
นายจะยอมเหรอ
ได้
ฉันต้องการให้ทิมมี่รอดทุกคนกดพร้อมกันเอาล่ะฉันทำการกดปุ่ม activate
อุ้ย
นี่ไงโอ้ไอ้เครื่องนี้มันคือเป็นเครื่องยิงนี่คือชะตากรรมเดียวกันแน่นอนเลยอะเนี่ยมันเป็นคลื่น
เฮ้ยมันเป็นเครื่องไฟ
อ๋อเป็นคลื่นไฟฟ้าทำให้เครื่องบินช็อตแล้วพวกเราก็เลยเครื่องบินตกประมาณนั้นอะนี่ไงเครื่องบินมาแล้ว
เครื่องบิน
ตกเรียบร้อย
ตัวเราก็สั่นไปด้วยเลยทุกคนก็น่ากลัว
พ่อครับพวกเรารอดแล้ว เอาละครับต่อไป ตอนนี้ก็ขอต้อนรับแขกรับเชิญนะครับทิมมี่และพ่อของเขา
น่ารักสวัสดีค่ะพี่แป้ง น่ารักจัง
ว้าวถือขวานด้วย
ว้า
เอาละไหนๆคุณเอาขวานคู่ใจของคุณมาแล้วผมอยากให้คุณเนี่ยได้รำลึกความหลังซะหน่อย
เฮ้ยน่ารักพี่แป้ง
แล้ว
นี่มาทุกคนทำไม
นี่นะคะ มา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 
สามทุ่มครึ่งแล้วลูก
ดูเหมือนว่าเขาอยากจะไปฟัน
เลยเวลาแล้วลูก3 ทุ่ม
น่ามามาค่ะทุกคนไปเลยไปเลย
มาแล้ว เฮ้ย ให้ทุกคน
นี่นะคะมาไปเร็ว
1 2 3
แล้
นั่นแหละครับเหมือนตอนที่พวกคุณเนี่ยอยู่ที่เกาะยังไงล่ะเฮ้
สับ สับ อี
ย
อะไร
เกิดอะไรขึ้นอะ
ฮะ
ทำไมได้ยินเสียงอะไรแปลกๆผมว่าทิมมี่ดูเป็นอะไรแปลกๆ
อะไร เอา อะไรอ่ะ เอาเอาเอา
เฮ้ย ไม่นะ ทิมมี่
เอา
ทิมมี่ทิมมี่
อย่าเป็นสัตว์ประหลาดนะขอร้อง
ทิมมี่ใจเย็นๆลูกทิมมี่ ลูกโอเคไหม เขายังไม่กลายร่าง
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยตกใจหมด
นึกว่ากายแล้
ผมเป็นอะไรไปเหรอครับพ่อ
ว รอนะคะทุกคน
อ่ะพอแล้ว
16 ปี
โอเค
นี่นะคะทุกคนไป16 ปี
เอาแล้ว
น่าจะน้องทิมมี่ยังเหมือนเดิม
นี่คือทิมมี่ตอนโตนั่นเอง
ทิมมี่ตอนโต
ดูดิ
เสียงแบบพี่แป้งเลยพี่แป้งพูดคนเดียวนะ
เพราะว่ามีรอยบากที่ตาไง และเขาพยายามค้นคว้าหาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเกาะนั้น เกาะที่จับตัวเขาไป
มือบาง
แต่ก็ยังมีลูกกระตุกอยู่
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
มีตัวอะไรอยู่ในตัวด้วยเฮ้ย โอ้ my god
ฉันต้องกลับไปก่อนนั้นให้ได้
ฉันจะต้อง กลับไปที่นั่นให้จงได้ โอ้โห กลายเป็นไอตัวบึกแน่นอน
ทุกคนค่ะ บ๊ายบายนะคะ จบแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย
จบเรียบร้อยแล้วนะคะ